อินทิเกรตจำกัดเขต 3x กำลัง2บวก 4x บวก 3 โดยที่ขอบเขต x จากลบ3ถึง4นะในการอินทิเกรตเดี๋ยวเราจะใช้สูตรอินทิเกรตจาก x กำลัง n dx มันก็คือ x กำลัง n บวก1ส่วน n บวก1ของเราตอนนี้ก็จะเป็น 3x กำลัง2บวก1ส่วน2บวก1บวก 4x กำลัง1บวก1ส่วนด้วย1บวก1แล้วก็บวก 3x อันนี้จะมี x งอกขึ้นมา ขอบเขตเรายังไม่ได้แทนเขียนติดไว้ก่อน x จากลบ3ถึง4นะจากตรงนี้เราเลยได้ 3x กำลัง3ส่วน3บวก 4x กำลัง2ส่วน2บวก 3x บางส่วนตัดกันได้ตัดกันนี้2 2 4นะแล้วก็คราวนี้เราจะแทนขอบเขต ในการแทนขอบเขตอินทิเกรตเนี่ยเราจะแทนตรงตัวแปร x โดยเราจะแทนวงเล็บแรกแทน x ด้วยขอบเขตบนก็คือ4ลบกับอีกวงเล็บหนึ่งแทน x ด้วยขอบเขตล่างคือลบ3โอเค เริ่มจากแทน x ด้วยขอบเขตบนนะขอบเขตบนของเราตอนนี้ก็คือ4ลบกับอีกวงเล็บหนึ่งคราวนี้แทน x ด้วยขอบเขตล่างก็คือลบ3นะจากนั้นคำนวณนิดนึงนะคำนวณนิดนึงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้พจน์นี้ได้108นะลบด้วย ตรงนี้ได้ลบ18ลบลบเป็นบวกนะนี้ได้126เป็นคำตอบ